ส่วนเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรอิสระอีกหนึ่งองค์กรนะคะที่หลายคนจับตามองเพราะว่าประเด็นการพิจารณาสถานภาพของนายกรัฐมนตรีเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยถือว่าหลายคนมองว่าจะเป็นจุดสำคัญในการเปลี่ยนสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยหลังจากที่ครบกำหนดที่นายกรัฐมนตรีจะชี้แจงข้อมูลข้อกล่าวหาได้ตั้งแต่เมื่อวันที่
ค่ะ
สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่านายกรัฐมนตรีส่งทีมทนายความมาขอยื่นขอขยายเวลาออกไปอีก
ค่ะ
สิบห้า วันเรื่องนี้เองค่ะศาลรัฐธรรมนูญเตรียมที่จะพิจารณานะคะเรื่องของการขอขยายระยะเวลาโดยบอกค่ะว่าตุลาการทั้งเก้าคนนั้นจะเข้ามาหารือและพูดคุยกันในที่ประชุมซึ่งการประชุมก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณากรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียื่นคำร้องขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงและการแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเข้าประชุมครบทั้งเก้าคนเพราะยังไม่มีตุลาการขอลาในการประชุมวันดังกล่าวสำหรับการขอขยายระยะเวลาส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานั้นตามระเบียบวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญสามารถทำได้ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ขอเลื่อนการเข้าชี้แจงเพิ่ม สิบห้า วันจากกำหนดการเดิมค่ะคือวันที่ สิบแปด เมษายนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตุลาการว่าจะให้การเลื่อนคำยื่นคำชี้แจงหรือไม่ซึ่งเชื่อว่าในวันดังกล่าวจะได้ข้อยุติอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ค่ะได้มีห้าเครือข่ายเมื่อวานนี้ค่ะได้มีห้าเครือข่ายในสถาบันการศึกษาเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อมอบดอกไม้ให้กำลังใจการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย